ค่ะ ปรุงแล้วล่ะ ก็เราจะมาดูต้นมะนาวของพี่พี่ยันเนาะกับพี่นงที่ใช้โสมแดงเราไปนะคะว่าฉีดไปแล้วอาทิตย์เดียว เข้ากล้องมาดูดอกนะคะ เห็นไหมคะ ติดดอกทุกช่อทุกกิ่งเลยค่ะ มีทุกกิ่งเลยเนี่ยเห็นไหมคะ ดอกนะคะ ดอก เป็นดอกลูกเล็กๆอีกเยอะเลยเพียบเลย ไม่มีว่าตรงไหนจะไม่ติดติดดอกนะคะ ชัดเจนโสมแดงกับอะมิโนนะคะ ใช้คู่กันช่วยติดดอกชัดเจนมากดกมาก ที่เขาปลูกประมาณสามสิบกว่าต้น นอกจากมะนาวนะคะ ยังมีกล้วยเนาะกล้วยหอม กล้วยไข่ที่พี่เขาปลูกนะ ใช้โสมแดงเราทั้งหมดเลย นี่คือความประทับใจนะคะ อย่างที่ได้เห็นด้านข้างหลัง มีมันสำปะหลังนะคะ มีอ้อย มีข้าวโพดสามปีแล้วที่พี่เขาใช้โสมแดงกับเรามา และปีนี้เขาจะเริ่มใช้ควิกตัวใหม่ โสมแดงตัวใหม่นะคะ ลองติดตามดูว่ามะนาวจะได้ผลขนาดไหนค่ะสำหรับวันนี้ข้อมูลมะนาวกับโสมแดงฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปตามสดต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ